สวัสดีค่ะ วันนี้จูนจะมาผสมส่วนผสมที่จูนได้หมักปลาทูหางแข็งไว้แล้วนะคะ เพื่อจะทำปลาร้าค่ะ ซึ่งจูนได้หมักไว้2 เดือนแล้ว เอ้ย2 อาทิตย์แล้วค่ะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ นี่ค่ะที่จูนใส่เครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไหใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำของจูนนะคะ ที่ทำแบบง่ายๆค่ะ จูนซื้อปลา Mackerel ค่ะปลาทูหางแข็ง จะมาทำปลาร้าอีกแล้วค่ะ เอามาล้างทำความสะอาดเองค่ะ เพราะมันเยอะขี้เกียจรอที่ห้างอะค่ะ <laughs> เลยมาทำเองค่ะ นี่แหละจะทำขั้นตอนเดิมที่จูนเคยทำค่ะ พอจูนล้างทำความสะอาดเสร็จนะคะ จูนก็ตัดเป็น3ท่อนค่ะ1ตัวจูนจะตัดเป็น3ท่อน ขั้นตอนนี้จูนจะมาหมักใส่เกลือค่ะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากค่ะ เกลือต้องพอนะคะ ปลาเราถึงจะไม่เน่าค่ะ เดี๋ยวจูนจะผสมนะคะ ใส่เกลือไปเลยค่ะ ก็คนแบบนี้จนเกลือจะละลายนะคะ ให้เข้าทุกซอกทุกมุมของตัวปลาค่ะ เนี่ยคนแบบนี้จนเกลือมันซึม เพราะว่า ตัวเกลือนี่แหละจะช่วย ให้เนื้อปลาไม่เละค่ะ เพราะปลาทูหางแข็งนี่ก็เละอยู่นะคะ ปลาทะเล ก่อนจะบรรจุใส่ไหจูนก็โรยเกลือด้วยนะคะ ไหเราต้องต้มน้ำร้อนนะคะ ค่ะแล้วก็เอาลงไปเลย โรยเกลือโรยเกลือค่ะ หมักไว้สัก2 อาทิตย์ถึง1 เดือนนะคะ เราถึงจะมาปรุงเครื่องปรุงอย่างอื่นค่ะ เพื่อที่จะทำให้เป็นปลาร้านะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีค่ะ หลังจาก2 อาทิตย์ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือปลาทูหางแข็งที่จูนหมักเกลือไว้นะคะ ตอนนี้ก็ครบ2 อาทิตย์เรียบร้อยแล้วค่ะ จูนจะมาผสมเครื่องต่อไปนะคะ เพื่อจะหมักให้เป็นปลาร้าค่ะ ค่ะ เครื่องที่จูนจะทำนะคะ นี่คือจูนต้มน้ำเกลือค่ะ3 ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้เกลือ3 ช้อนโต๊ะ ข้าวคั่ว สับปะรดใช้ทั้งแกนใช้ทั้งเนื้อ น้ำปลาแท้นะคะ จูนใช้น้ำปลาตาปลาหมึกแล้วก็อันนี้คือกระเทียมดองค่ะ ใช้ทั้งน้ำของกระเทียมด้วย ขั้นตอนนี้จูนจะเทน้ำที่จูนหมักทิ้งนะคะ ปกติไม่ต้องเทแต่จูนจะเทค่ะ เดี๋ยวจูนขอเทน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวจูนค่อยมาผสมค่ะ นี่ค่ะปลาทูหางแข็งที่หมักเกลือไว้ค่ะ จูนเอาออกมาแล้ว เนื้อเขาก็จะดูแข็งๆนะคะ เพราะว่าเราหมักเกลือเนาะ ถ้าใช้เกลือได้ที่ค่ะ หมายถึงว่าเราใช้เกลือเยอะ ปลาทูมันจะไม่เน่าค่ะ นี่ค่ะ เนื้อปลาเขาก็จะแข็งๆอย่างนี้ค่ะ นี่แข็งนะคะ มาค่ะ จูนจะผสมแล้วค่ะ จูนขอใส่นี่นะคะ ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วก็ทำเองเนาะ จูนใส่1ถ้วยไปเลยค่ะ ใส่เยอะหอมเยอะ น้ำกระเทียมดอง น้ำปลาอย่างดีค่ะ ช่วยเพิ่มความหอม สับปะรด ถึงขั้นนี้นะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ผสมให้เขาเข้ากันค่ะ เดี๋ยวจูนขอผสมก่อนนะคะ เพราะมันล้นมากแล้วค่ะ พอจูนคือคลุกเคล้าให้ทั่วหมดแล้วค่ะ เราก็จะยัดใส่โถเนาะทีเนี้ย จูนบอกเลยค่ะกลิ่นหอมมากค่ะ หอมข้าวคั่วหอมทุกอย่างอะ่ะ เนี่ยค่ะ จูนก็จะยัดใส่ขวดโหล จูนจะเอาหัวของปลาลงก่อน เพราะว่าจูนอยากจะให้หัวปลาเขาเปื่อยก่อนเนาะ นี่เลยค่ะ จูนยัดให้ดูแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจูนจะขอทำก่อนค่ะ เนี่ย เดี๋ยวจูนขอทำก่อนนะคะ ค่ะ พอเสร็จจากขั้นตอนที่ยัดลงใส่ขวดโหลเรียบร้อยแล้วนะคะ จูนก็จะเทน้ำเกลือที่จูนต้มไว้ค่ะ เทไปเลยค่ะ จูนยัดเนื้อปลาแน่นมากค่ะ เดี๋ยวน้ำเกลือเขาก็จะซึมลงค่ะ พอน้ำเกลือเขาลงไปทั่วทุกที่แล้วนะคะ เราก็เป็นการปิดไหแล้วค่ะ จูนก็เอาพลาสติก รองก่อนนะคะ แล้วก็คลุมค่ะ ปิดไว้เลยค่ะ เก็บไว้ให้พ้นแสงนะคะ หมักไปเลยค่ะ 6 เดือนถึง 12 เดือนค่ะ 1 ปีค่ะ